ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช้าๆได้ S 6 E 6โอ้ยเกียน1 2 3 4 5เดินไปเลยดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวพี่ก้าไปด้วยพี่ก้าไปด้วย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยว
นี่
โพสด้วยโพสท่าด้วยโพสท่าด้วย
เขาจะเป็นสายแบบว่า
ที่ที่ ที่คุณเดินอยู่มันคือรันเวย์มันคือพรมแดงคุณต้องโพสท่าด้วย เออ
เต้นใส่เลย อ๋อ เจอไหมพี่ปอน คนแรก
46นะ โอเค
เอ๊ะ
เอ๊ะ
16 16 ไม่ใช่ริมสุดเหรอลูก
นะอันนั้น 17 เปล่า
อ๋อ17กับ16ติดกันเลยเหรอ ส่งถูกไหมพี่ปอน เอาละ
16มันไม่ใช่อันนี้เหรอ อ๋อ
อ๋อข้างหลังจะเยอะกว่า
อ๋อข้างหลังไม่เหมือนกัน
โอเคโอเค
อ๋อโอเคโอเคโอเคขอโทษด้วยครับ ค่อยๆค่อยๆมึง4 นาที ชิวๆ เออ เออนั่งพักดีกว่า
ปอนเจอไหม ปอนเจอไหม
หลับรอเลยเหรอ
G
ไม่ดีมั้ง
G อะไรลูก
เดี๋ยวอีกสัก 30 วิค่อยหลับรอแล้วกัน
G G G G
หยอกเล่นหยอกเล่น G
G อยู่นี่ลูกมันมีตัวอักษรอยู่ G 14ค่ะ
G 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 เป็น
14 14ไหมคะ14ใช่ครับ14ครับส่งครับ ส่งครับ ต่อครับต่อครับพี่ปอนครับ
ผมเห็นอย่างเงี้ยผมรู้สึกเหมือนว่าแบบเวลาคุณติดไฟแดงแล้วมีคนมาขายแบบโดนัทอะ หรือแบบกล้วยทอดอะอย่างเงี้ย
เจ เจเท่าไหร่ครับ
พี่เท่าไหร่นะเท่าไหร่อะพี่เท่าไหร่นะ
เจเท่าไหร่ครับ21ค่ะยกมือเลยค่ะ เจ21ค่ะ นี่น่าจะเป็นไรเดอร์ที่
เหมือนจริงนะเหมือนแบบเนี้ย
นุ่มนวลน่ารักที่สุดแล้ว
ไปทีรถทีละคันรถทีละคันรถทีละคัน เคาะกระจกเออเคาะกระจก
ตัวอะไรต่อนะลูก T8 T ฮะ
ทีอยู่ฝั่งนี้
เอายัง
เนี่ยตรงเนี้ย แปดแปดอยู่นี่
2 3เลย2อัน T8 ค่ะ T Thailand ไม่มีข้างบนแล้วเนาะ
โอ้
อ่ะ
วันนี้ยาวเท่าเพลงหนึ่งเพลงแล้วนะเนี่ย
E อ่ะมาก่อน กลับไป E ก่อน E 12ค่ะ
เธอหากฉันรักฉันจะไม่ยอม
B C D ถูกไหมถูกไหมคะ
ยังไง
E 12ถูกครับและสุดท้ายครับพี่ปอนครับ T 8เดี๋ยว
เจอไหม
แต่เมื่อกี้เราอ่านไปแล้วว่า
เจอไหมเพื่อน
8พี่มินว่าก็ต้องคนนั้นแล้วแหละ T 8ครับ
ทีน่าจะอยู่ตรงเนี้ยแหละ แปดแปดน่าจะอยู่ตรงกลางอ่ะ นี่ พี่เขาช่วยแล้ว
เอ็นดูคนเชียร์มากเลยอ่ะ
T8 อยู่นู่นเลย ไม่ใช่ ไรเดอร์
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไรเดอร์ ไรเดอร์ ไรเดอร์
โห
ชวนคุยด้วยไรเดอร์
ไรเดอร์เก็บตังค์ยังไรเดอร์เก็บตังค์ยัง อ๋ออ๋อเขาจ่ายผ่านการ์ดผ่านแอปไปแล้วโอเคโอเค
ปอน ปอน